สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองสี่พันค่ะดูค่ะ เก้าอี้คนละตัวแล้วนะลูกเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาถ่ายพี่ทองสี่พันค่ะ ทำความสะอาดขนแล้วลูก น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ สวยสดงดงามค่ะ ถ่ายมาฝาก FC เช้าๆค่ะ บรรยากาศดีๆ กับน้องแมวแสนสวย มาเติมพลังบวกให้กับ FC ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ คมพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะเฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ